สวัสดีครับคิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับช่อง Bird Tanis Nokisara พูดเรื่องเหรียญนะครับวันนี้ผมจะนำเสนอนะครับเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับซึ่งทำในรูปแบบของเหรียญที่ระลึกนะครับซึ่งเป็นเหรียญก่อนๆเลยนะครับสมัยก่อนนะครับเหรียญที่เห็นเนี่ยนะครับผมถ้าเพื่อนๆเจอในเหรียญลักษณะนี้นะครับซึ่งมีการเจอนะครับพบเจอ เรื่อยๆนะครับ สำหรับคนที่เก็บในเหรียญรุ่นเก่าๆเก็บไว้นะครับลองสังเกตดูนะครับถ้าเจอเหรียญลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือเป็นแบบพิมพ์พระเศียรกลับนะครับราคานะครับถ้าสภาพสมบูรณ์นะครับผม สามพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะนะครับไม่ใช่ทุกเหรียญนะครับที่ผมนำเสนอนี่ก็คือเป็นเหรียญกษาปณ์นะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับผมซึ่ง ทั่วไปแล้วนะครับ พิมพ์นะครับปกตินะครับพิมพ์ปกติทั่วไปนะครับจะทำเป็นแบบพิมพ์พระเศียรตรงนะครับซึ่งพระเศียรตรงยังไงนะครับด้านหัวก็คือด้านหน้านะครับหันขึ้นนะครับ ด้านหลังนะครับก็คือตั้งหันขึ้นนะครับอันนี้คือพิมพ์ทั่วไปนะครับก็ในในรูปแบบของเหรียญที่ระลึกทั่วไปก็คือเขาจะพิมพ์แบบเนี้ยนะครับเป็นในรูปแบบของพิมพ์พระเศียรตรงนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไปเจอในลักษณะของเหรียญพิมพ์พระเศียรกลับนะครับใน รุ่นนี้นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับที่ มีกระแสนะครับที่พบเจอกันเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีการประกาศรับซื้อนะครับซึ่งเป็นเหรียญ เอเชียนเกมครั้งที่แปดนะครับถ้าเพื่อนๆไปเจอนะครับด้านหน้าอย่างนี้แล้วพลิกนะครับด้านหลังเป็นแบบเนี้ยนะครับ หันสลับกันนะครับหันคนละทางกันนะครับ ก็คือหันตรงข้ามกันนะครับเขาเรียกแบบแบบว่าพิมพ์พระเศียรกลับนะครับอันนี้มีราคานะครับ เอ่อราคาสตาร์ท หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทกันเลยนะครับผมแบบนี้นะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับที่มีคำถามมากมายนะครับที่ถามกันมานะครับผมแบบที่มีคำถามมากมายนะครับที่มีถามกันมานะครับรูปแบบหนึ่งนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งนะครับ จะพบเจอนะครับกันในแบบของเหรียญพระเศียรกลับนะครับ ซึ่งเหรียญพระเศียรกลับนะครับหลายคนถามมาว่า ปกติแล้วเหรียญที่ระลึกนะครับเขาจะทำแบบพระเศียรตรงนะครับแต่เนี่ยนะครับเจอในแบบพระเศียรกลับนะครับ จะเจอในเหรียญเนี่ย ส่วนมากนะครับที่มีกันก็คือ เอ่อเสด็จนิวัติพระนครเสด็จนิวัติพระนครนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับตราแผ่นดินปีพศสองพันห้าร้อยสี่เนี่ยนะครับ จะเป็นแบบพิมพ์พระพระเศียรกลับทั้งนั้นเลยนะครับที่พบเจอกันนะครับที่มีครอบครองกันนะครับก็มีผลิตนะครับสี่ล้านกว่าเหรียญนะครับแต่ส่วนมากนะครับที่เจอที่มีสะสมกันนะครับเป็นแบบพระเศียรกลับทั้งนั้นเลยนะครับ วงการสะสมนะครับเขาสันนิษฐานว่านะครับ เหรียญเป็นแบบพิมพ์พระเศียรกลับเนี่ยนะครับเป็นแบบที่พิมพ์ปกตินะครับผม แต่ถ้านะครับ มีการพบเจอนะครับในแบบที่เป็นแบบพระเศียรตรงเมื่อไหร่นะครับ ก็คือ ด้านหน้ากับด้านหลังหันไปทางเดียวกันนะครับชี้ไปทางเดียวกันเนี่ยเขาเรียกว่าเศียรตรงนะครับอันนั้นคือแบบ อาจจะผิดแปลกไปนะครับก็คือเป็นพิมพ์ที่มีน้อยนะครับถ้าเพื่อนๆเจอในแบบเนี้ยนะครับลองลองคอมเมนต์มานะครับในเหรียญเสด็จนิวัตนะครับเสด็จนิวัติพระนครนะครับของรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับหนึ่งบาทตราแผ่นดินอย่างเงี้ยนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่นะครับถ้าเพื่อนๆเจอในรูปแบบของเอ่อพระเศียรตรงนะครับลองคอมเมนต์มานะครับถ่ายรูปแล้วคอมเมนต์มานะครับอันนี้นะครับ ผมจะนำเสนอนะครับในเรื่องราคาให้นะครับผม นะครับเพราะว่านะครับยังไม่มีการพบเจอนะครับ หรืออาจจะพบเจอนะครับแต่ยังไม่มีการนำออกมาเสนอนะครับผมลองนะครับถ้ามีลองคอมเมนต์นะครับหรือว่าถ่ายรูปส่งมานำเสนอนะครับช่องทางติดต่อนะครับผมจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ใต้คลิปนะครับถ่ายรูปมานะครับผมแล้วก็จะมีอีกนะครับ ที่มี คำถามนะครับก็คือเหรียญ เอเชียนเกมเหมือนกันนะครับ ปกติอันนี้เอเชียนเกมครั้งของผมเจอก็คือ เอเชียนเกมครั้งที่หกนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับ อันนี้จะเป็นแบบพิมพ์ พระเศียรกลับเหมือนกันนะครับแต่ก็เจอมีคนครอบครองก็ในรูปแบบของพระเศียรกลับทั้งนั้นเลยนะครับ แบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ ปกติแล้วเหรียญเอเชียนเกม ที่มีหลายๆปีนะครับหลายๆครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นครั้งที่ห้าครั้งที่แปดนะครับ เอ่ออย่างอย่างผมยกตัวอย่างที่เขาประกาศรับซื้อกัน เอ่อ อันนี้เอเชียนเกม อันนี้เป็นซีเกมนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบพระเศียรตรงเห็นไหม พระเศียรตรงทั้งนั้นเลย หรือว่าที่ประกาศซื้อนะครับอันนี้ตอนแรกคิดว่าเขาผลิตผิดพลาดนะครับ ผิดพลาดจากการผลิตนะครับ แต่ที่จริงแล้วก็คือ วงการสะสมนะครับตอนนี้เขาสันนิษฐานว่านะครับ อาจจะทำมาสองบล็อกนะครับก็คือเป็นแบบเป็นแบบปกติทั่วไปนะครับก็คือแบบพระเศียรตรงแบบเนี้ยนะครับ อันนี้คือแบบพระเศียรตรงนะครับก็คือหันไปทางเดียวกันนะครับอันนี้คือแบบปกติทั่วไปนะครับสันนิษฐานว่ามีการทำมาสองบล็อกนะครับบล็อกที่มีการประกาศรับซื้อนะครับที่บอกไปก็คือพระเศียรกลับนะครับ ราคาสมบูรณ์นะครับสภาพสมบูรณ์เนี่ยเป็น หลายพันเลยนะครับก็สตาร์ท หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทเลยนะครับก็คือแบบหมุนแล้วหันตรงข้ามกันนะครับ อันนี้เขาเรียกแบบพระเศียรกลับนะครับ เนี่ยเหรียญพวกเอ่อเอเชียนเกมนะครับอันนี้ครั้งที่แปดนะครับ ถ้าพบเจอพระเศียรกลับมีราคาพระเศียรตรงยังไม่มีราคานะครับเจอได้ทั่วไปนะครับ อย่างเงี้ย อันนี้ครั้งที่หกนะครับ เป็นแบบพระเศียรกลับนะครับ นี่คือบล็อกที่มีจำนวนนะครับที่มีการสะสมอยู่นะครับมีการพบเจอเยอะนะครับก็คือในแบบในแบบของพิมพ์พระเศียรกลับนะครับ ก็ไม่แน่นะครับอันนี้ความคิดเห็นของผมนะครับเพื่อนๆลองเสนอความคิดเห็นมาก็ได้นะครับในคอมเมนต์นะครับ อาจจะเป็น ทำมาสองบล็อกนะครับเหมือนกับเหรียญ ครั้งที่หกนี้ก็ได้นะครับ เขาอาจจะทำมาสองบล็อกนะครับ แต่ว่านะครับ บล็อกที่เป็นแบบพระเศียรกลับเนี่ยนะครับอาจจะมีเยอะนะครับมีการพบเจอมีการครอบครองเยอะนะครับ ก็ พบเจอเยอะก็ยังไม่มีราคาเท่าไหร่นะครับก็มีราคาแค่ ที่เล่นกันก็สภาพสวยๆก็ไม่เท่าไหร่เองนะครับ หลักก็ไม่เกินสองร้อยบาทนะครับสภาพสวยๆ แต่ถ้านะครับเพื่อนๆไปเจอนะครับในรูปแบบของพระเศียรตรงนะครับ ในรูปแบบของพระเศียรตรงนะครับก็เนื่องจากนะครับอาจจะผลิตมาสองบล็อกนะครับ เอ่อ เนื่องจากนะครับการสันนิษฐานนะครับอาจจะผลิตมาสองบล็อกนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นบล็อกที่ผลิตน้อยนะครับ ที่เป็นแบบพระเศียรตรงนะครับอาจจะผลิตน้อยกว่าพระเศียรกลับนะครับ ก็ถ้ามีนะครับลองถ่ายรูปนะครับแล้วก็ คอมเมนต์มานะครับถ้าเพื่อนๆมีการพบเจอในรูปแบบของพระเศียรกลับนะครับเหรียญเอเชียนเกมครั้งที่หกนะครับ หรือว่าใครเจอในรูปแบบที่แปลกๆไปนะครับหรือว่าใครมีแบบสอง สองรูปแบบเลยทั้งพระเศียรตรงพระเศียรกลับเลยนะครับลองนำเสนอมานะครับเหรียญเหรียญรุ่นนี้ด้วยนะครับ เอ่อเหรียญ หนึ่งบาทนะครับ เอ่อตราแผ่นดินนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่นะครับเสด็จ นิวัตนะครับพระนครนะครับเสด็จนิวัติพระนครนะครับถ้าใครเจอในรูปแบบของพระเศียรตรงนะครับเหรียญรุ่นนี้ด้วยนะครับลองนำเสนอมานะครับ สรุปอีกทีนะครับที่นะครับประกาศรับซื้อนะครับ หรือว่านะครับ เพื่อนๆไปเจอในรูปแบบของเหรียญพระเศียรกลับใน เหรียญเอเชียนเกมนะครับครั้งที่แปดครั้งที่แปดนะครับเหรียญเอเชียนเกมครั้งที่แปดนะครับในรูปแบบของพระเศียรกลับนะครับเพื่อนๆมีราคานะครับสรุปนะครับก็คือมีราคานะครับรุ่นนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับทางวงการสะสมเขาสันนิษฐานนะครับ ไม่ใช่ผลิตผิดพลาดนะครับเป็นการทำมาด้วยกันสองบล็อกนะครับสันนิษฐานว่าทำมาด้วยกันสองบล็อกนะครับเพราะว่ามีการพบเจอเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามีราคาในแบบนี้นะครับด้านหน้า แบบนี้ด้านหลังแบบนี้นะครับก็คือในรูปแบบของเหรียญพระเศียรกลับนะครับราคา หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทนะครับผมก็นะครับถ้ามีก็ลองนำเสนอมานะครับผมลิงก์นะครับติดต่อนะครับใต้คลิปนะครับผมลิงก์ติดต่อใต้คลิปนะครับผมแต่ผมจะซื้อนะครับ ในรอบบินของผมนะครับตามที่โปรไฟล์ผมกำหนดไว้ก็คือ ยี่สิบห้า ถึงสิ้นเดือนนะครับแต่ว่านะครับผมจะให้เพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับที่อยู่แล้วก็ จะให้ส่งมาตอนไหนนะครับถึงตอนไหนนะครับ ถ้าเปิดเจอเหรียญที่ต้องการผมใส่ราคาอันนั้นคือซื้อนะครับผม ก็ อย่าลืมนะครับ ฝากนะครับ เราจะเจอกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบนะครับฝากกดติดตามนะครับผมช่อง Bird Tanis Nokisara พูดเรื่องเหรียญนะครับสุดท้ายนะครับขอให้เพื่อนๆนะครับมีความสุขนะครับโชคดีในการสะสมนะครับร่ำรวยทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม